สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันมาแล้วครับมวยแทน
สำเร็จตุลากัน <laughs>
<laughs> มวยแทนภูมิพันธ์มาอีกแล้วครับ เหมือนเดิมครับ
อ่าลงมือเลยค่ะคุณฤทธิ์ขาทำอะไรคะวันนี้
อ่าวันนี้ก็เหมือนเดิมครับจะมา ทำหมูแดดเดียวครับ ก่อนอื่นก็
วัสดุอุปกรณ์เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
วัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบก็จะมี อ่าน้ำปลาแล้วก็ อ่า อะไรซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันงาน้ำน้ำตาลทรายผงนัวนิดหน่อยแล้วก็กระเทียมครับผม
น้ำมันงา แล้วก็หมู
อันนี้ก็จะเป็นหมูที่หั่นออกจาก หนังหมูครับ
หั่นออกจากหมูสามชั้นเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะลงมือได้เลยค่ะ
ครับ
คุณฤทธิ์ทำอร่อยนะคะพี่น้อง ทำอร่อยฝีมือดีค่ะ ที่แรกทำอะไรคะเนี่ย
เอ่อผสมเครื่องปรุงก่อนครับ
คุณฤทธิ์เขาจะผสมเครื่องปรุงค่ะ
เอาเครื่องปรุงผสมเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อน
อ่ะลงมือเลยค่ะ ผสมเครื่องปรุงคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนค่ะ นี่ค่ะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ น้ำมันงาเนี่ยเหลือง ซอสฝาเขียวก็เหลืองค่ะ ทำให้หมูเราเป็นสีเหลือง ออกออกแดงๆเหลืองๆสวยดีค่ะ สูตรครูอำพันธ์นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม กระเทียมน้ำมันงา ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลาอย่างดีค่ะ ที่ไม่ค่อยเค็มค่ะ แล้วก็น้ำตาล ผงนัวนิดนึงนะคะ ถ้าหมูเรากิโลครึ่ง ก็จะผสม น้ำปลากับซอสฝาเขียวให้ได้ทัพพีครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำมันงาก็ทัพพีครึ่งเหมือนกัน
โอเคครับ
น้ำตาลหนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นประมาณโน่นแหละค่ะพี่น้อง สิบนาทีพุ่นละค่ะ มันค่อยที่เข้ากัน ครูฤทธิ์เขาก็จะทำคั้นไปเรื่อยๆ ให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆเลยค่ะ ครูฤทธิ์ก็ใส่ถุงมือข้างเดียวค่ะ เพราะว่าวันนี้ครูฤทธิ์จะทำข้างเดียว <laughs> คั้นมือเดียวกับวันนี้ ก็เลยบอกว่าใส่ถุงมือข้างเดียว ครูฤทธิ์เลื่อนมาอีกก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ พอค่ะครูฤทธิ์ค่ะ เออ ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เป็นช่องโคมพันตุลากันนะคะ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน อ่า เป็นการทำหมูแดดเดียว อี พี ที่สี่สิบแปดค่ะ เพราะว่าแคบหมูก็ อี พี ที่สี่สิบแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ทำให้กับ เอฟ ซี ดู คุมพันก็ถ้าวันใดทำแคบหมูเราก็ต้องได้ทำหมูแดดเดียว เพราะว่า หมูแดดเดียวแล้วก็แล่เนื้อออกมาจากหมูสามชั้นค่ะ ผลผลิตก็จะได้สามอย่างได้ทั้งน้ำมันหมู ได้ทั้งแคบหมูแล้วก็ได้ทั้งหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง ก็เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินค่ะ เอาเบิ้งครูฤทธิ์เอาขั้นไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวครูพันไป ให้อาหารแมว ให้อาหารน้องแมวนี่แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวครูพันกลับมานะคะ ครูฤทธิ์ก็คุยกับ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ
ครั้งนี้เครื่องปรุงก็น่าจะเข้าเร็วกว่าปกติครับเพราะว่ามัน หมูมันน้อย มัน น่าจะ เข้าได้เร็วเข้าได้ดีกว่าที่ว่า เนื้อเยอะๆเนื้อเยอะมันก็อาจจะใช้เวลามากขึ้น อันนี้ก็ มีกิโลกว่าๆ ก็เลยกลายว่ามันจะน่าจะง่ายกว่าเวลา ผสมเครื่องปรุงน่าจะเข้าเร็วกว่า เริ่มจะนุ่มแล้วครับ เนื้อเริ่มจะนุ่มแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันตุลากัน ขอบคุณมากๆเลย ภูมิพันธ์ก็จะทำแคบหมูครับ คุณฤทธิ์ก็จะทำ หมูแดดเดียว แบ่งหน้าที่กันทำครับ ถ้างั้นไม่ทันครับ งานเยอะมากเลย ไม่รู้จะทำอันไหนก่อน แต่ก็ต้องอดทน เยอะขนาดไหนเราก็ทน เหนื่อยขนาดไหนเราก็ทน นี่ครับสวยงาม
เหนื่อยไหมคะครูฤทธิ์
เหนื่อยครับ
ทนเอานะคะ การทำงานทุกอย่างต้องอดทนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครูฤทธิ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผลงานค่ะ อ่า หมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียว ฝีมือครูฤทธิ์ตุลากันสามีคมพันตุลากันค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแต่งตัวหล่อทำหมูแดดเดียวนะเธอ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ